กำลังสิทายมึง ต่อตอมหัว มาแล้ว โอ้ไปไปไป
โอ้ยแต่ตกคือบ่กวนคน
โอ้ ปกติบ่หายไป บ่ตาม
เอาคือบ่กวนคนวะ
โอ้ ตามตามวิ่ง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 พี่น้องเอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง เอาแล้วเอาแล้วไปแล้ว ครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมวันนี้วันที่สิบสองครับผม สิบสองกรกฎาคม ออกหาผึ้งเหมือนเดิมครับผม ตามภาษาพรานครับผม ไม่รู้จะทำอะไร หาอยู่หากินครับผม ออกมาเห็นผึ้งลงดอกหญ้าสีขาวอยู่ สี่ห้าตัว นี่ยังเช้าอยู่ครับประมาณสัก แปดโมงกว่าๆยังลงน้อยอยู่ครับ ดอกหญ้าสีขาวถ้าเก้าโมงขึ้นเก้าโมงครึ่งนี่ลงเยอะครับ แดดสองหน้าครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับผมเดี๋ยวตามตัวก่อนเดี๋ยวดูตัวก่อนว่าไปทางไหนเดี๋ยวค่อยตามครับผม ดอกหญ้าสีขาวนี่ครับ เยอะ ต้องตามตัวครับผม ผึ้งหน้าฝนค่อนข้างขึ้นโชว์หน่อยนึงอาจจะมีหลบบ้างตามพุ่ม พุ่มน้ำพุ่มอะไร ดูทิศทางไปก่อนครับผมจะได้รู้ว่ารังไปทางไหน โอเคครับหลายตัวอยู่ เริ่มลงมาแล้ว รอลุ้นกันครับผมเพื่อนๆ มาขวางทางกินมันหรือเปล่า
มันกวนไผ มันบ่กวนคน
อ่าครับเพื่อนๆ ตามผึ้งมา เจอต่อครับผมหัวเสือ นี่บินเข้าบินออกอยู่นี่ รังไม่ค่อยโตครับผม นี่เด้ออันตรายเด้ออย่าเข้าใกล้เด้อ
พานวุฒิมามา
อุ้ย โอ้ กำลังจะถ่ายเด้อพี่น้อง กำลังจะถ่ายมึง ต่อตอมหัว มาแล้ว โอ้ไปไปไป
โอ้ยแต่ตกคือบ่กวนคน
โอ้ ปกติบ่หายไป บ่ตาม
เอาคือบ่กวนคนวะ
โอ้ ตามตามวิ่ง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 พี่น้องเอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง เอาแล้วเอาแล้วไปแล้ว โอ้ระทึกเลยต่อไล่ ผ่านวิ่งหนีต่อเด้อ
ป้านผืนป้านป้านสอง
<laughs> เอา ห้างน้อยๆพี่น้องเอ้ย จัด จุดครบจัดเลย ห้างน้อยๆ น้อยๆอย่างสวย อย่างสวย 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 <laughs> อ่ะ พอได้ยำ
แม่นว่าให้
<laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย หมุนมาบักยางหก มุดมาอย่างโลกได้นี่เบิ่ง นี่ ทางกระเปียก ยังไม่เป็นดีเลยนี่ พานายพาลุยเหมือนเดิมวันนี้ โอ้ยไปห้อง เลาะต่อ เบิ่งเด้อพี่น้อง หกบันได ขันท่านนายบ่บ่พาลุยเลยผมบ่เข่าได้นี่ ต้องอาศัยท่านนายอย่างเดียวเพิ่นสำนันทาง โอ้ แต่ว่าทรงงามอยู่เลยบางฝั่ง
มือข้างขางช่วงง่ามอยู่เลย
เออ แต่อาจจะเป็นเส้นกระดาษเนาะ
แม่น
เออผู้ชมข้างบนยอดยอด โอ้ ไม่เห็นนกนี่ ตะแกรงมอไซค์ใหญ่กว่าตะแกรงมอไซค์อยู่ ไป ปล่อยก่อนยังไม่เป็นรังดี มาดูทางเดินกัน เฮ้ย ขนลุกถ้าเดินคนเดียว ไส้กับไส้ดูดเด้อพี่น้องนี่เมื่อกี้พระนายลงไป มิดขาเลย พอท่านได้ผึ่งอยู่จากรังเลยเด้นี่ ฝนก็จะมาแล้วพี่น้องพูดอะฟ้ามืด เออ ไปไป โอ้เพื่อนๆฝนตกแล้วเด้นี่ ลงเม็ดแล้วครับ เจอผึ้งหนึ่งสอง สามรังวันนี้ยังแต่ไม่ได้อะไร ได้รังใหญ่เริ่มรังเดียวครับ เคี้ยวไปแล้วใหญ่เกิน มุดหาเหมือนเดิม อ๋อ นี่ไงฝนก็ลงแล้ว ฝนตกแดดออก โอ้ หน้าเกาะได้นี่แต่ไม่เกาะ ฝนลงแล้วปลาร้องคมๆเลย
ตกไปตกมาเปียกอีหลีจะได้กลับบ้านดูสิ
<laughs>
ยังสี่กันหนาสิอยู่รถเนาะนี่
อืม
ก็มาโซ่แน่อยู่เด้เนี่ยมัน ตามกินอยู่ข้า บ่มีบ่มี
ไก่หน้า
เอามาจากนี่แลบ เอาให้ไงฮะ ตรงนี้น้ำลึกเด้อ
โอ้พานพาลุยแทะ ลุยป่าดงดิบครับ ไม่ได้พึ่ง หาพึ่ง ดูพานนาย
บุกอย่างเดียวครับ
บุกอย่างเดียว อุ๊บฝนก็ตกแล้ว แต่ไม่กลัวถ้าตกอย่างนี้ ไปครับ ชีวิตรอดต่อ ไม่ได้มาหาพึ่งได้วันนี้ เห็นผึ้งบินลงมาครับเลยตามแต่ไม่เจอรัง
โอ้ห้อยหยังห้อยตั้งบ่
อ่อนพี่น้อง ได้มิม พอได้ยำ พอได้เขี่ยว ไป ด้วยตัวครับเบิ้งฝุ่น ฝ่าฝน หยุดละแต่ทางนี้ทางฝุ่นยังดำมืดๆอยู่ ไปพี่น้องหาเพิ่งต่อ ครับเพื่อนๆ ครับครับผมวันนี้ ไม่หมานเลยครับ ไม่หมานเลยวันนี้ เจอแต่ผึ้งใหม่ครับผมสี่รังผึ้งใหม่ล้วนๆเลย เออ ไปครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ